เชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อาราม ณ วัดอมรินทาราม ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถวายผ้ากฐิน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ประธานพลโทสิริภพ คุณเกตทิพย์สุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่าง และประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่าง พลตรีอนุวัฒน์ร้อยโทหญิงกฤษณาพจนวรวงศ์ผู้บังคับการกองพลทหารช่าง และประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารช่างพลตรีพงษ์สวัสดิ์คุณสรัญญาภาชนะทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบหก และประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สิบหก อย่าลืมร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอมรินทาราม ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
คนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ